ห้องพักครูโดยนินชาเสนอ ดนตรีสากลทางเลือก สาม นาที สำหรับคนรักดนตรีที่ชอบความรวดเร็ว ตรงประเด็นและไม่จำเจ ตอนที่ห้า การอ่านโน้ตสากลด้วยสื่อดนตรี Musicboard วันนี้เราจะมาศึกษาวิธีการอ่านโน้ตสากลในเพลงง่ายๆกันก่อน ไม่ยากเลยนะครับ ค่อยๆดูว่าความรู้เดิมที่เรามี จะมาวิเคราะห์เพลงนี้ แล้วรู้ทำนองเพลงนี้ได้อย่างไร ตามมาเลยครับ อย่าให้เกินสามนาทีล่ะ เพลงนี้มี สิบสอง ห้อง แต่ละห้องมี สี่ จังหวะ ให้โน้ตตัวกลมมีค่า สี่ จังหวะ ดูให้ดีจะเห็นว่ามีรูปแบบจังหวะที่ซ้ำๆกัน หก ครั้ง ให้นินเทลสาธิตและลองตบมือตามสิครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นองเดียวกัน ช่วง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็แบบเดียวกันแหละครับ ตอนที่สอง เรามาดูกันว่าโน้ตแต่ละตัวมีเสียงอะไรบ้าง ความรู้จากตอนที่สี่ ตัวโน้ตแต่ละตัวในเพลงจะมีเสียงดังนี้ครับ ให้ Musicboard สาธิตเสียงของโน้ตแต่ละตัวดู แล้วลองร้องตามไปสิครับ อย่าลืมโน้ตตัวขาวลากเสียงยาวสองจังหวะด้วยล่ะ เพลงนี้มีชื่อว่า Twinkle Twinkle Little Star ครับ เป็นเพลงพื้นเมืองของประเทศฝรั่งเศส คุ้นๆแล้วใช่ไหมล่ะครับ โอ้ย หายใจแทบไม่ทั่วท้อง จบลงได้ด้วยดีภายในสามนาที เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ยาก คราวต่อไปเราจะหาเพลงที่ยากกว่านี้ มาลองเล่นดู รับรองว่าเดาไม่ถูกแน่ๆเลยครับ สวัสดีครับ